บทที่สอง ขายตัวให้ท่านแม่ทัพ การพบกันครั้งแรกระหว่างหานอี้กับแม่ทัพเว่ยไม่มีอะไรน่าจดจำ ตอนนั้นเขาเพิ่งอายุสิบห้า เป็นครั้งแรกที่ออกจากหมู่บ้าน เด็กหนุ่มกระตือรือร้นจะพิสูจน์ตัวเองและไม่ประสาต่อความโหดร้ายของโลกภายนอก เขาเดินทางจากหมู่บ้านไปได้ไม่เท่าไหร่ ก็ตระหนักได้ว่ารูปโฉมของตัวเองสามารถนำมาซึ่งหายนะ หานอี้ไม่คาดคิดว่า นอกจากสตรีแล้ว บุรุษก็สามารถถูกปล้นสวาทได้เช่นกัน เนื่องจากเขาไม่มีเงินติดตัว จึงตัดสินใจเดินเท้าเข้าไปหางานทำในเมืองเพียงลำพัง ระหว่างทางกลับถูกปล้น ชายกักขระสี่คนล้อมเขาไว้ตรงกลาง ก่อนมัดมือมัดเท้าปิดปาก ไม่ให้เขาร้องขอความช่วยเหลือ แล้วลากเด็กหนุ่มเข้าป่าข้างทาง ตอนที่คนพวกนั้นมองมาด้วยสายตาหื่นกระหาย แล้วเริ่มปลดเสื้อผ้าหานอี้ออกทีละชิ้น ในใจเขานึกอยากกัดลิ้นตายให้พ้นความอุบาทนี้ หานอี้ช่วยตัวเองไม่ได้ ได้แต่ตัวสั่นเทาเป็นลูกนก น้ำตาใสไหลริน สะอึกสะอื้น โจรถ่อยพวกนั้นไม่ได้นึกสงสาร กลับกระตุ้นความกระสันให้อยากย่ำยีเด็กน้อยตรงหน้า คนงามที่ดูไร้เดียงสา บริสุทธิ์ผุดผ่อง กำลังจะถูกทำให้แปดเปื้อนตรงหน้าช่างเย้ายวน โจรถ่อยพยายามแย่งชิงกันว่าใครจะได้เป็นผู้เริ่ม เสียงดังเอะอะกลายเป็นโชคร้ายของพวกมัน เพราะเรียกความสนใจของแม่ทัพหนุ่มที่บังเอิญผ่านทางมาพอดี ปีนั้นเว่ยจางเพิ่งปราบพวกเผ่านอกด่านเสียเฮียน จนได้ชื่อว่าเทพสงคราม ขอแค่เอ่ยชื่อท่านแม่ทัพใหญ่ แม้แต่เด็กยังต้องหยุดร้องไห้ สร้างความหวาดผวา และเป็นฝันร้ายของพวกคนเถื่อน ตระกูลเว่ย ปกติอำนาจล้นฟ้าเหนือคนทั้งปวง ใต้คนเพียงคนเดียว ครานี้บุตรชายคนโตของตระกูลยังสร้างชื่อด้วยการสยบพวกคนเถื่อนนอกด่านที่เหิมเกริมมาเป็นสิบปี ให้สิโรราบยอมเป็นเมืองขึ้นได้ภายในครึ่งปี ผลงานโดดเด่นเป็นที่ร่ำลือ ผู้คนพูดกันปากต่อปาก เล่ากันตามโรงน้ำชา จนเว่ยจางกลายเป็นตำนานที่มีชีวิต และแม่ทัพผู้นี้ก็มาทันก่อนเรื่องร้ายจะเกิดขึ้นกับหานอี้ พวกกักขระถูกจับส่งทางการอย่างรวดเร็ว ส่วนเหยื่อผู้โชคร้ายอย่างหานอี้ตอนนั้นกลับคิดไม่ถึงว่าจะหนีเสือปะจระเข้ หานอี้เป็นคนงามที่เห็นแล้วยากจะละสายตา เว่ยจางเห็นครั้งแรกก็นึกอยากได้ ด้วยเหตุนี้จากผู้มีพระคุณจึงกลายเป็นคนหน้าด้าน หน้าทน และน่ารังเกียจในชั่วอึดใจ นี่ชีวิตถูกตีราคา ถ้าไม่ให้ร่างกายก็ต้องหาเงินชดใช้ ทำให้ชีวิตหานอี้ผูกติดกับท่านแม่ทัพเว่ย แม้อีกฝ่ายจะไม่บังคับขืนใจ แต่ไม่ปล่อยให้เขาเป็นอิสระ เว่ยจางสร้างเงื่อนไขมาบีบบังคับหานอี้ให้ตกเป็นของตัวเองทางอ้อม แต่เงื่อนไขนี้กลับเป็นกุญแจสู่อิสรภาพของหานอี้ เว่ยจางให้หน้าร้านขายผ้าที่ไม่ได้สร้างรายได้มากนักร้านหนึ่งให้เขา บอกว่าถ้าร้านค้าทำเงินขึ้นมาได้ ก็เอาเงินมาจ่ายตอบแทนหนี้ชีวิต ไม่เช่นนั้น ก็ยกตัวเองมาเป็นค่าตอบแทน เว่ยจางคงนึกไม่ถึงว่าสามปี เด็กหนุ่มไร้เดียงสาจากหมู่บ้านเล็กๆจะทำให้กิจการใหญ่โตขึ้นมาได้ สถานะของคนทั้งคู่จึงกลายเป็นเจ้านายกับคนใต้บัญชา ถึงดูภายนอกความสัมพันธ์ของทั้งคู่จะไม่ได้แย่ แต่บุรุษที่เอะอะก็กินเต้าหู้เขาซึ่งหน้าทุกครั้งที่เจอก็หาใช่ตัวดีอันใด ชีวิตก่อนหานอี้รังเกียจเว่ยจางมากทั้งที่เป็นผู้มีบุญคุณช่วยชีวิต เลี่ยงให้พบเจอกันน้อยที่สุดเท่าที่ทำได้ หานอี้พยายามอย่างหนัก เขาใช้เวลาสามปีก็เริ่มตั้งตัวได้ ใช้เวลาอีกสี่ปีหลุดพ้นจากอำนาจของเว่ยจาง หลังจากนั้นความรักระหว่างเขากับหนานเยี่ยนตงก็สุกงอมเต็มทีจนได้ร่วมเรียงเคียงหมอน เป็นช่วงเวลาที่เขาคิดว่ามีความสุขที่สุดในชีวิต ไม่คิดว่าความสุขของเขาจะสั้นเพียงสองปี เขาตายแล้วตอนนี้ก็ได้กลับมายืนอยู่หน้าจวนท่านแม่ทัพอีกครั้ง หานอี้ถอนหายใจกับชะตากรรมของตัวเอง เว่ยจางมีจวนเป็นของตัวเองแยกตัวออกจากคนในตระกูลแม่ทัพหนุ่มสร้างชื่อจากการปราบปรามพวกคนเถื่อนเพียงแต่ชื่อเสียงดีงามอยู่ได้ไม่นาน ก็มีข่าวลือทั่วเมืองหลวงว่า ท่านแม่ทัพเลี้ยงผู้ชายไว้เป็นนายบำเรอ สิ่งนี้แม้ไม่ผิดแต่ไม่อาจเลี้ยงดูอย่างเปิดเผย พูดกันปากต่อปากว่าท่านแม่ทัพแอบเลี้ยงบ้านเล็กบ้านน้อยไว้นอกจวนนับไม่ถ้วน ชาวบ้านลือกันไป พวกขุนนางก็หลับตาข้างหนึ่งส่วนคนที่อยู่บนจุดสูงสุดของแผ่นดินกลับชอบใจที่ตระกูลเว่ยมีเรื่องด่างพร้อยเสียที ไม่มีผู้ปกครองคนไหนจะชอบคนใต้บัญชามีชื่อเสียงและถูกสรรเสริญจากชาวบ้านมากกว่าตัวเอง ปกติเข้าพบท่านแม่ทัพควรจะส่งเทียบเชิญล่วงหน้า แต่เนื่องจากความรีบร้อนของตระกูลหาน หานอี้ทำอะไรไม่ได้มากนอกจากหน้าด้านมาขอพบโดยไม่มีการแจ้ง โชคดีที่วันนี้เว่ยจางอยู่จวนพอดี คนเฝ้าประตูรู้จักหานอี้ในฐานะคนโปรดของท่านแม่ทัพ คนงามจึงเข้ามารอในเรือนรับรองได้อย่างง่ายดาย ชายยังไม่ทันหายร้อน เสียงคุ้นเคยก็ดังออกมาก่อนเจ้าของเสียง วันนี้มีเหตุดีงามอันใด คนงามถึงนึกคิดถึงข้าขึ้นมาได้ น้ำเสียงยั่วล้ออยู่ในที แม่ทัพเว่ยที่ดูอ่อนวัยขึ้นจากในความทรงจำ ทั้งดูคุ้นเคยและไม่คุ้นเคย เดินก้าวเข้ามาในห้อง เว่ยจางเป็นแม่ทัพ หลังจากการกวาดล้างครั้งใหญ่แผ่นดินก็สงบสุขมาตลอด ชายหนุ่มไม่ได้จับศึกมาห้าปี ผิวที่เคยคล้ำแดดตอนนี้จึงขาวสะอาดสะอ้าน ทำให้ดูอ่อนเยาว์กว่าอายุจริงอยู่มาก ใบหน้าคมคาย รอยยิ้มขี้เล่นทาบริมฝีปาก ในตาวิบวับแบบคนกำลังเจอเรื่องสนุก ชุดศึกตามยศก็ไม่ได้ใส่ ตอนนี้จึงคล้ายคุณชายเสเพลเสียมากกว่าแม่ทัพใหญ่ พอเว่ยจางเข้ามาเห็นคนงามในชุดสีขาวแบบที่พึงใจ ในตาที่เป็นประกายอยู่แล้ว ก็ยิ่งสดใสขึ้นมากกว่าเดิม ร่างสูงก้าวยาวเพียงไม่กี่ก้าวก็ประชิดตัวหานอี้ก่อนที่เจ้าตัวจะมีโอกาสได้ลุกขึ้นคารวะ ไม่ได้เห็นเจ้าใส่ชุดแบบนี้มานานแค่ไหนแล้วนะ ชายหนุ่มยิ้ม ก่อนจะถือวิสาสะเอื้อมมือมาเชยคางคนงามมาพิจารณาใกล้ๆ ทุกครั้งหานอี้จะพยายามหาข้ออ้างเบี่ยงตัวหนี แต่ตอนนี้ชายหนุ่มกลับส่งยิ้มให้ เว่ยจางชะงักไปนิด ก่อนยิ้มแล้วถือโอกาสที่อีกฝ่ายไม่ห้ามปราม ลูบคลึงใบหน้า แม่ทัพหนุ่มตั้งใจกินเต้าหู้แบบซึ่งหน้า หานอี้กลอกตามองบน ข้าน้อยมาเสนอการซื้อขายขอรับ เป็นเรื่องดีหรือไม่คงต้องให้ท่านแม่ทัพพิจารณาเอง คนงามจับมือที่อยู่ไม่สุขบนหน้าออกไปแล้ว แต่ไม่ได้เบี่ยงตัวหนี เว่ยจางเลิกคิ้ว ก่อนนั่งลงข้างๆ ว่ามาสิ หานอี้หลุบตาลงต่ำ ข้าน้อยต้องการขายตัวเอง ไม่แน่ใจว่าท่านแม่ทัพยังต้องการรับซื้อหรือไม่ พูดจบก็เกิดความเงียบขึ้น เว่ยจางต้องใช้เวลาชั่วครู่ ถึงเข้าใจว่าหานอี้กล่าวอะไรออกมา ก่อนจะหัวเราะลั่น <laughs> เยี่ยมมาก วันนี้ดูจะเป็นวันที่ดีของข้าจริงๆ ท่านแม่ทัพมองหน้าหานอี้อีกครั้ง อดสงสัยในใจไม่ได้ว่าเกิดอะไรขึ้น อี้เอ๋อห้าปีที่ผ่านมาเจ้าปฏิเสธเสียงแข็ง ทั้งยังกล้าด่าข้าซึ่งหน้าว่าหน้าด้าน ไร้คุณธรรม ตอนนี้ร้านผ้าทำเงินได้ไม่น้อย เจ้าก็ดูไม่ขาดเงิน เหตุใดต้องการทำการซื้อขายนี้ คำเรียกขานหน้าอายที่ไม่ได้ยินมานาน ทำเอาหานอี้กระอักกระอ่วน ชายหนุ่มนั่งนิ่งเรียบเรียงคำพูด พี่ชายข้าน้อยติดเงินพนันอยู่ห้าพันตำลึงทอง ไม่รู้ว่าตัวข้าน้อยมีราคาถึงไหม ท่านแม่ทัพหรี่ตามองอย่างสงสัย นี่ไม่ใช่ครั้งแรก บิดามารดาบีบคั้นว่า พี่น้องต้องคอยช่วยเหลือกันไม่จบสิ้น ข้าน้อยเหนื่อย ถ้าเป็นคนของท่านก็ถือเสียว่าเงินก้อนนี้ เป็นความกตัญญูที่ข้าให้ได้ในชีวิตนี้ ต่อจากนี้ไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกันอีก นี่ไม่ใช่คำโกหกทั้งหมด สิบปีที่ผ่านมาในชีวิตก่อน เขาเหนื่อยมากจริงๆ หานอี้โกรธ น้อยใจ เสียใจ แต่ไม่นึกอยากล้างแค้น ถึงอย่างไร อีกฝ่ายก็เป็นบิดามารดาและพี่ชายของตัวเอง แต่จะให้ทำใจช่วยเหลือเหมือนเดิมคงไม่ไหว เขาไม่ใช่พระโพธิสัตว์ เขาต้องการตัดขาดจากตระกูลหาน เจ้าเข้าใจความหมายของการซื้อขายนี้หรือไม่ เว่ยจางเห็นพิรุธในคำตอบของหานอี้อยู่มาก แต่การซื้อขายนี้เขาได้เปรียบ จึงไม่ได้ถามให้มากความ แค่ต้องการการยืนยันเพิ่มอีกสักหน่อย ถึงเขาจะเลี้ยงนายบำเรออยู่มาก แต่ชายหนุ่มไม่เคยฝืนใจใคร ร่างกายแลกเงินทอง ชื่อเสียง เส้นสายนี้ เป็นการค้าที่พร้อมใจทั้งสองฝ่าย เขาให้อิสระนายบำเรอพวกนั้นมากกว่าคนทั่วไปจะคาดถึง ทั้งยังไม่ผูกมัดอีกฝ่ายไว้หลังเรือน หานอี้ไม่รู้ข้อนี้ แต่ก็ยังพยักหน้ารับ คนที่ตั้งใจจะมาขายตัวเองอย่างไร้เงื่อนไขให้เว่ยจางขนาดนี้ หานอี้เป็นคนแรก แม่ทัพหนุ่มยิ้มอย่างพอใจ แต่ไม่คิดบอกออกไป มานี่ เว่ยจางตบหน้าตักพลางยิ้มกริ่ม หานอี้ตัดสินใจมาแล้ว เขาจึงไม่อิดออด เดินมานั่งบนตักแต่โดยดี มือหยาบกร้านจากการกรำศึก ไม่นุ่มนวลแบบมือบัณฑิต ลูบต้นขาคนงามช้าๆ ริมฝีปากถูกครอบครองอย่างถือสิทธิ์ ลิ้นร้อนรุกรานเข้ามาอย่างร้อนแรง ชีวิตที่แล้ว หานอี้เคยมีสัมพันธ์กับหนานเยี่ยนตง ไม่ใช่คนไม่ประสา แต่จูบที่เรียกร้องขนาดนี้ เขาตั้งตัวไม่ติด แม่ทัพเว่ย อ้อยอิงอย่างสำราญใจกับริมฝีปากบาง ก่อนผละออก เลี้ยงเจ้ามาได้งามขนาดนี้ คงทุ่มเทมาไม่น้อย ข้าจะให้เจ้าหมื่นตำลึงทอง ถ้าเปลี่ยนใจที่หลัง หมื่นตำลึงทองมาไถ่ตัวคงทำได้ยาก หานอี้รู้ความคิดอีกฝ่าย แต่ก็ไม่ได้ทักท้วง ถึงข้าเคยจะพูดอยากเก็บเจ้าไว้เชยชมเพียงลำพัง แต่ก็ไม่ใจร้ายขนาดจะขังเจ้าไว้จริงๆ จำไว้ กลางวันเป็นของเจ้า กลางคืนเป็นของข้า ข้าจะให้บ้านที่ตรอกเย่อิงไว้ คืนนี้รอปรนนิบัติข้าที่นั่น แล้วนายบำเรอคนใหม่ก็ถูกเรียกร้องจูบหนักๆอีกหน ก่อนจะเดินออกมาจากจวนท่านแม่ทัพพร้อมตั๋วเงินหนึ่งหมื่นตำลึงทอง ในเรือนรับรอง เว่ยจางยังคงนั่งครุ่นคิดอยู่ที่เดิม นิ้วมือเคาะโต๊ะเป็นจังหวะ แม่ทัพหนุ่มกำลังใช้ความคิด ไม่นาน เงาดำร่างหนึ่ง ก็ราวกับโผล่ออกมาจากที่ว่างราวภูตผี ทรุดลงตรงหน้ารอคำสั่ง ตามไป แล้วสืบมาเพิ่มด้วยว่า หานอี้ผู้นี้เป็นหมากของใครหรือไม่ ทหารเงาโค้งตัวรับคำสั่ง ก่อนกระโจนหายวับไปในพริบตา อยู่ๆท่าทีเปลี่ยนไปย่อมมีสาเหตุ คนงามผู้นี้แม่ทัพเว่ยเฝ้ามองมาเนิ่นนาน ตั้งแต่ยังไร้เดียงสา จนสามารถยืนหยัดได้ด้วยตัวเอง เหตุใดจู่ๆจึงเปลี่ยนไป ถึงเขาจะอยากได้คน แต่ถ้าเป็นงูพิษก็ต้องมีวิธีเลี้ยงเฉพาะ ไม่ว่าจะมีเบื้องหลังหรือไม่ คืนนี้คนผู้นั้นต้องตกเป็นของเขา แม่ทัพเว่ยยิ้มให้กับความคิดของตัวเองอย่างอารมณ์ดี